โจ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคน นานมากเลยนะครับ ไม่ได้มาไลฟ์ให้ทุกคนดูนะครับ วันนี้แอบไม่สบายนิดหน่อยนะครับ จริงๆแล้วนัดกับพี่ต้อยนะครับ ไว้ตั้งแต่เย็นประมาณแบบ4 โมงเย็น5 โมงเย็นนะครับ แต่ว่าแอบป่วยนิดหน่อยครับ ก็เลยมาถึงตอนประมาณแบบ2 ทุ่ม <laughs> ซึ่ง late นิดนึงนะครับ วันนี้ก็มาลองคอลเลกชันใหม่นะครับ ของพี่ต้อยนะครับ ก็ได้โอกาสนะครับ ช่วยพี่ต้อย
นี่ด้วยสิ
สวัสดีครับพี่ต้อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆทุกๆคนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับมา เพราะว่าจริงๆแล้วพี่ต้อยส่งคอลเลกชันใหม่นะครับ ที่เรานี่กันนะครับ ที่มีแบบ ครับเป็นแบบกางเกงไป beach น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงหรือเปล่า
จริงครับ แล้วก็
ต้องมีเสื้อเข้าชุดด้วยป่ะ
ต้องมีเสื้อเข้าชุดด้วยครับ
นี่
อย่างนี้เลยครับ
จอเห็นไหม
ก็เห็นครับ นี่ครับ
นี่
ประกบให้หน่อยครับ รบกวน ยุบ อ๋อ
อุ้ย
โอ้ยแทงคอครับ ยังไงครับ
โอเค
ใช่ครับ ก็จะมี3สีนะครับ3สี มีสีชมพู มีสีเหลือง มีสีฟ้า ชมพู เหลืองฟ้านะ
ต้องบอกด้วยว่าตรงนี้พอโดนแดดแล้วจะเปลี่ยนสี
เป็นยังไงครับ
ก็เป็นอ๋อจะเป็นสีม่วงๆสีอะไรเนี่ย เห็นชัดเลย
เป็นสีม่วงๆเลยครับ ถ้าเราโดนแดดก็คือเหมาะกับไปบีชมากนะครับ
เออ เหมาะกับไปทุกที่
เหมาะกับไปทุกที่ เพราะบ้านเราก็คือมีแดดตลอดนะครับก็คือ
อ่าฮะ
ก็วันนี้จะพามาบุกนะครับ ตะลุย ไม่รู้คอลเลกชันนี้เผยแพร่ได้หรือยังครับ
ได้ได้อ่าฮะ
<laughs> นี่ครับดู ว้าว เป็นแบบเมื่อกี้ผมลองมาแล้ว เดี๋ยวน่าจะคืนนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีการลงรูปให้ดูกันนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีสีชมพู สีเหลือง แล้วก็มีบานาน่านะครับ ที่เป็นแบบผลิตภูมิใจมากนะครับ เป็นแบบ X nagara นะครับ
แต่ทุกอันนี่คือผลิตออกแบบนะ
โอ้ ผมแค่แบบเสร็จขอบ
ก็ที่ส่งมาให้พี่ทั้งหมดอ่ะ
แบบแค่ช่วยแบ
เออ ที่ส่งมาทั้งหมด
บไอเดียเฉยๆนะครับ แต่พี่ต้อยก็ เอาไป ทำให้ความฝันเป็นจริงนะครับ เหมือนแบบว่า
ยังฝันไม่จบยังมีอีกเยอะ
<laughs> นะครับ ก็จริงๆแล้ว บานาน่านะครับ แล้วก็ชุดทุกชุดนะครับ ก็อยากจะฝากนะครับแฟนๆลองดูนะครับ ว่าถ้าเกิดเหมาะกับ ไลฟ์สไตล์นะครับ อะไรเงี้ยก็สามารถได้
นี่มีอันนี้ที่มันจะออกมาอีกนะ
ดูได้
อันนี้ก็จะเป็นที่เป๊กทำเป็น hoodie
อ๋อ
มีสีนี้
อันนี้น่ารักมาก
อ่าฮะ เนี่ยแต่อีกนานนะ
แต่อีกนานครับเดี๋ยวเรารออันนี้ให้หมดก่อนนะครับเพราะว่าเงินจริงๆแล้วเงินนะครับอยากจะเอาไปทำบุญนะครับก็
เออ ไม่อยากเราทำบุญหมดอ่ะ
ทำบุญหมดเลยครับก็คือแบบว่ายังไงก็เหมือนเป็นการ
เออ เราทำบุญหมดอยู่แล้ว
support นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นความฝันนะครับชอบอยากออกแบบอยากทำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบ
เห็นชัดไหม
เห็นชัดครับ
อืม
ก็ต้องขอบคุณพี่เต้ยมากๆนะครับที่ให้เกียรติให้โอกาส
ไม่เป็นไรเลยครับสนุกมาก
นะครับได้มาเป็นแบบเหมือนแบบทดลองออกแบบอะไรอย่างเงี้ย พี่ต้อยรอนานไหมครับ นานครับ
หึ
นานตั้งแต่เย็นแล้วนะครับตอนนี้หิวแล้วครับ
<laughs> โอเค รอได้รอได้รอมานานแล้ว
<laughs> ก็ เดี๋ยวผมลองจะใส่ดูนะครับเดี๋ยว
อืม ให้ถืออ๋อไม่ต้องทำเองได้
ได้ครับ
อืม
สมมติว่าถ้าเกิดเราอยากจะ ครับ
นั่นละ อ๋อเขาบอกพ่อคุณใจบุญมากเลย นั่นละ
ผมว่าอย่างนี้ดีกว่า
อืม
แต่จริงๆพอถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเราสามารถแบบ เขาสามารถทำเป็นแบบ เป็นโบเป็นอะไรได้แบบอย่าง
เออแบบพี่หน่อยทำเนี่ย
พี่หน่อยทำพี่อุ่มทำอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบแนวฮิปปี้ฮิปปี้หน่อย เนี่ย
โอเค
ดีไหมครับ
อืม เอาพันคอก็ได้นะ
พันคอก็ได้ครับ
เออ
ผูกนี่หรือว่าพันคอ
แต่อย่าพันแน่นนะเดี๋ยวตาย
ไม่ได้ครับ
<laughs>
ก็คือแบบ
นี่แหละ
รับชากาแฟหรือว่าอะไรดีครับเป็น
นี่ <laughs> Coffee tea or me
Coffee tea or me นะครับ ก็คือแบบ
โอเค
ไงดีอะไรนะครับ
ดีดีดี อือฮึ อ่ะเอาไปต่อ
ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ พี่ต้อยเชิญมา ทานข้าวที่บ้านนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเมนูอาจจะมีอะไรแต่วันนี้
เมนูก็อยู่ต้องทำที่จริงไปได้เลยนะ
ไปได้เลยไหมครับ
อืม เราก็ไป
งั้นผมยึดบานาน่าอันนี้เลย
เอาไปเลย
ครับขอบคุณครับ
อ่ะถือว่า
ครับผมไป let's go นะครับแต่ว่า เดี๋ยวจะให้ดูบ้านพี่ต้อยนะครับ
มืด
ลึกลับมากครับ มี ทางไหนก็ไม่รู้เลย
มีปลาวาฬ
มีประวานนะครับ <laughs> มีห้องมากมายนะครับ แล้วห้องพี่ๆที่ทำงานอยู่ตรงไหนครับพี่ต้อย
ห้องใครทำงานฮะ
พี่ๆที่ทำตัดเย็บชุดเนี่ยอยู่ตรงนู้นเลยนะครับ
อยู่ตรงนู้นข้างหลังเลยเออเออ
วันนี้เราจะมาดินเนอร์ห้องนี้กันนะครับ
ใช่
ว้าว เห็นแล้วนะครับ ผู้ซึ่งแพ้ดอกไม้นะครับ แต่ มาตลอดนะครับ
ใช่นี่ก็หนาหาไม่จริงไม่ต้องหยิบผิดเนี่ย
<laughs>
จ่ายให้คุณเป๊กให้คุณเป๊กย่างได้ยัง
มาครับเดี๋ยว
ได้ไหม ถ้างั้นต้องเปิดหน้าต่างนี้ อ่ะเดี๋ยวเป๊กทำเลย
พี่จ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะให้ดูเนื้อก่อนนะ
คิดถึงมากเลย
ดูเนื้อก่อน
ดูเนื้อ นี่ครับ เนื้อจากร้าน บีไบนะครับ
มีดไป
ของพี่บุ๊กเองนะครับ
อ่ะจ่าย
วันนี้เราทำเมนูอะไรครับพี่ใจ
สเต็กนี่แหละ
สเต็ก แต่ว่าสเต็กของแบบ ที่ก็เคยทานก็อาจจะแบบ
ไม่ใช่อันนี้จะต้องเป็นแบบของพี่
อันนี้เป็นแบบของ nagara นะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าครัวกับ nagara ดูนะครับ
อ่ะ ไม่เราทำไปสิ ให้คุณเป๊กถ่าย
พี่ใจทำเลยครับ เดี๋ยวผมถ่ายเอง มันจริงอ่ะเนื้อ อันนี้เป็นส่วนของน่าจะริบนะครับ ป่ะครับ
ลงไปเลยใช่แล้ว
ว้าว
อันนี้ต้องพูดอย่างอื่นไปก่อนล่ะเพราะมันต้องอยู่เฉยๆ3 นาที
ใช่ครับ มันก็คือเป็นสูตรของการ ทำสเต็กนะครับ
อ่าฮะ
ข้างละ3 นาที อีกข้าง2 นาทีป่ะครับ
3 นาทีใช่อ่า
อีกข้าง2 นาที
แสดงว่าเราสูตรเดียวกัน
เป็นเดียวกันครับ แต่ว่ารูทพวก เขาเรียกว่าครับ
อันนี้เป็นmarinate
marinade อะไรพวกเนี้ยก็จะแตกต่างกันไป olive oil นู่นนี่นั่นเราแต่เราจะใส่ไปครับ
อ่าฮะ อืม
เป็น ingredient ที่เราแบบแตกต่างกันไป พี่ใจครับ ดูแลผลิตมาตั้ง10 กว่าปี
ตั้งแต่เกิด
ยังไม่ใช่ตั้งแต่เกิดเลยนะครับ เดี๋ยว สวัสดีครับทำอาหารอร่อยอร่อยให้ผมทานตั้งแต่แบบ
เออ
ตั้งกี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่ตัวเล็กอ่ะจนตัวใหญ่อ่ะ
ต้นตัวเล็กเลยครับจนตัวนี้ตัวใหญ่
อ่ะเรามาดูที่เตรียมไว้ให้กับเราด้วยไหม
ได้ครับ
ที่เป็น
ว้าว
และนี่คือไข่จากไก่
เราผมแนะนำนะครับ
เออ
คือบ้านพี่ต้อยจะเลี้ยงไก่นะครับ แต่ไม่ใช่ไก่แบบธรรมดาครับ เป็นไก่แบบว่า
ที่ไข่เป็นสีสี
ไข่เป็นสีเป็นแบบ Easter egg อะไรครับ เป็นไข่แบบพาสเทลแบบ สีเขียว นะครับ ไม่โฟกัส
อันนี้มันเขาเรียกสีชมพูอ่ะ
สีชมพูครับ
เออ
อันนี้ก็จุ๊บ
มันออกมาแล้วมันจิก
มีสีแบบพาสเทล มีสีเหลืองชมพู สีฟ้า สีอะไรเงี้ยครับเต็มหมดเลยครับ
olive green
olive green นะครับ อันนี้คือของเราเอง
ที่จะต้องเอากลับไปด้วย
เย้
อ่าฮะ
<laughs>
โอเค ใจกี่นาทีแล้ว
พี่ใช้วัดด้วยอะไรครับ นับเอาหรือว่าใช้เครื่อง
ไม่สิก็มีนาฬิกาอยู่ข้างหลัง
อ๋อ เห็นพี่ใจแบบไม่นับเลย
แต่เนื้อของเขาอร่อยนะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อยนี่เราทานมาหลายหนแล้วนะ
นำเข้าจาก US แล้วก็แคนาดา
พี่ทานมาหลายหนแล้วล่ะอ่าฮะ
อะไรพวกนี้ครับ มีหลายส่วน วันนี้ก็เหมือนแบบ ได้ทั้งเรื่องแฟชั่นนะครับ
แต่เรื่องกิน
ได้ทั้งกินเรื่องทานด้วย
เอ๊ะใจเราเตรียมอันนั้นไปแล้วด้วยขนมปังเพราะเดี๋ยวตอนเรา ใจขนมปังอะนะอย่าเพิ่งเดี๋ยวตอนเรา
จะต้องปิ้งใช่ไหม
ต้องปิ้งต้องปิ้งแต่เดี๋ยวตอนเราแช่เราก็ปิ้งแล้วเอานี้ออกไป
นี่คือการทานอาหารของพี่ไทย
เออ
นะครับ แต่ว่าวันนี้อาจจะไม่มีพี่อุ๋มมานะครับ พี่หน่อยโจ๊กอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เราแบบ
พี่อุ๋ม อ่าฮะ ส้มโจ๊ก
ส้มโจ๊กอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่เคนและอ่างโคเต
และอังคเต้นะครับ วันนี้
กี่นาทีแล้ว
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เท่าไหร่ละ ไหนดูเปิด
เอาแบบ medium rare หน่อยๆ
โอ้ยอย่าเปิดแล้วเสียงมันดัง
เปิดก็ได้ครับไม่งั้น <laughs>
ใจต้องเปิดหน้าออกไปด้วยก่อนนะประตูนี่ มีที่อยู่ด้วย
คือบ้านพี่ต้อยนะครับ จะมีทุกมุมที่เป็นแบบ secret นะครับ เราก็คือแบบเราจะไม่รู้เลย
อันนั้น secret มาก
เราก็คือแบบ เอ้ย ห้องน้ำแบบบางทีห้องน้ำอยู่ไหน เราต้องรู้เองนะครับ เราต้องแบบ เอ้ย
กงไก่ยัง secret เลย
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้กรงไก่ยังไม่เคยไปเลยครับ
เออ ไปแล้วคราวที่แล้วที่มันหนีออกไปข้างหลังอะ
ออกไปแล้ว คือที่นี่แบบ ประตูลับเยอะมาก
ถึงหรือยัง อ่ะเดี๋ยวให้คุณเป๊กถ่ายเลยกำลังจะกลับ
ครับ
นั่นล่ะ
ว้าว
นี่ เออ น่ากินดิ
ส่วนด้านนี้จะเป็น2 นาทีใช่ไหมครับ
2 นาทีแล้วอย่าลืมเดี๋ยวเราทอดไข่ด้วยนะ
จริงๆเราไม่เคยมีโอกาสขอบคุณพี่ต้อยนะครับ พี่ต้อยคือแบบ เหมือนแบบ เป็นคนแรกเลยนะครับ ที่ให้เราเดินแบบนะครับ ตั้งแต่หน้าตาเรายังเหมือน
ตั้งแต่เรียนเดินแบบกับพี่อุ๋มเหรอ
ตั้งแต่เรียนเดินแบบกับพี่อุ้มนะครับ ให้ผมถ่ายแบบให้ผมเดินแบบนะครับก็ต้องขอบคุณพี่ต้อยมากๆเลยครับ
โอเคดีใจมาก ต้องเดินอีก
รักพี่ต้อยมากๆนะครับนี่ต้องเดินอีกขอให้โควิดหายไวๆนะครับ แล้วก็อยากจะชวนทุกคนมาดูแฟชั่นโชว์ของพี่ต้อยอีกนะครับ เพราะว่าคอลเลคชันใหม่นี่คือสวยมากนะครับ ก็ แล้วขอบคุณพี่ต้อยที่ให้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งของ nagara นะครับ
เดี๋ยวมันจะมี คอลเลกชันทำในกราฟ PeckPalit ได้ดิ
ได้ไหมครับ
ได้อ่าฮะเพราะเราทำมาแยะละอ่าฮะ
โอ้ ยังไงก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะครับที่ support นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุด bandana นะครับ หมวก bucket hat แล้วก็ทุกๆอย่างเลยครับ ก็ดีใจที่ได้เจอกัน ได้ support กันนะครับ
โอเค
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวทานอาหารก่อนแล้วกันนะครับ
กิน
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับที่ในทุกคนนะครับรักษาสุขภาพนะครับแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับพี่ใจ